สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:30 น.ที่ JKN 18 Top News กับเราสองคนพี่ยุ้ยดร.อารยาสาริกภูติผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
top top วันนี้นำหัวข้อสำคัญเหมือนกันค่ะมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ชื่อว่าสารอาหารป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด ค่ะจากรายงานของกระทรวงสาธารณสุขในปี 2565 พบการเสียชีวิตของคนไทยด้วยโรคหลอดเลือดและโรคหัวใจมากถึง 70,000 รายค่ะเฉลี่ยแล้วเนี่ยชั่วโมงละ 8 คนนะคะคุณผู้ชมและยังมีการคาดการณ์ว่ามีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นอีกด้วยฟังแล้วก็น่าตกใจนะคะ สาเหตุเกิดจากการที่หลอดเลือดไปเลี้ยง หัวใจอะค่ะเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจเนี่ยตีบตันแล้วก็ขาดความยืดหยุ่นเนื่องจากการสะสมของไขมันและโปรตีนและการอักเสบที่บริเวณผนังด้านในของหลอดเลือดฟังแล้วก็ค่อนข้างเรานึกถึงภาพประกอบไปด้วยที่คนล้มลงไปล้มลงไปเสียชีวิตนั่นนะคะนี่ถามดร.ค่ะว่าทำไมสถิติมันถึงได้น่ากลัวขนาดนี้คะ ชั่วโมงหนึ่ง8 คนน่ะดร.
ใช่แต่ว่าสถิติของโรคหัวใจค่ะพี่เปิ้ลทางการแพทย์นี่มันน่ากลัวมาก
ค่ะ ค่ะ
คือภาวะโรคหัวใจล้มเหลวครั้งแรกแบบที่ไม่มีอาการนำอะค่ะ ส่วนใหญ่จะถึงตายแล้วก็ไม่มีโอกาสจะล้มเหลวเป็นครั้งที่สอง
พอตายแล้ว
ใช่เพราะตายแล้วมันน่ากลัวตรงนี้ค่ะสถิติจากอเมริกาบอกว่าคนที่รอดจากโรคหัวใจล้มเหลวครั้งแรกเนี่ยมีประมาณ 23% อีก
อืม
77% เนี่ยไม่รอดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงค่ะต้องรีบดูแลตัวเองเป็นพิเศษอย่างนี้
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นต้องถามเลยค่ะว่ากลุ่มที่เสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยค่ะเป็นกลุ่มไหนบ้างคะคุณยุ้ยคะ
มีอยู่7กลุ่มค่ะคุณผู้ชมมีอยู่7กลุ่มก็คือ1ความดันโลหิตสูง
หนึ่งค่ะความดันโลหิตสูง
2ไขมันในเลือดสูง
ไขมันสูงนะคะในเลือดสูง
3เบาหวาน
เบาหวานค่ะ
4อ้วนและน้ำหนักเกิน
อุ้ยตายละเรา
ฮะอ้วนหรือน้ำหนักเกิน
ต้องไปเอาเอวลดหน่อยแล้วมั้งคะอ้วนน้ำหนักเกินนะคะ
ใช่
ค่ะ
4ไม่ออกกำลังกายไม่แม้กระทั่งแกว่งแขนวันละครึ่งชั่วโมงก็ไม่แกว่ง
ค่ะ ก็ไม่ทำนะคะค่ะไม่ออกกำลังกายเลยนะคะ
ใช่6คนที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ
กรรมพันธุ์
7 สูบบุหรี่
7สภาวะในบุคคลที่7 กลุ่มเสี่ยงนะคะ
7 กลุ่มเสี่ยงค่ะ แล้วโรคหัวใจล้มเหลวเนี่ยมันจะไม่มีอาการนำพี่เปิ้ล
ค่ะ
แล้ว 77% ก็จะไม่มีโอกาสล้มเหลวเป็นครั้งที่2 มีโอกาสล้มเหลวแค่ 1หนอย่างนี้
ก็น่ากลัวตรงนี้ ค่ะนอกจากการปรับพฤติกรรมต่างๆนะคะตามที่ดร.ยุ้ยได้ว่ามาแล้วเนี่ยเพื่อลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดแล้ว
ค่ะ
คือเรายังมีทางป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ด้วยวิธีไหนอีกบ้างคะดร.คะ
ถ้าเกิดว่าเป็นทาง เวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะทฤษฎีของเราก็คือว่าโรคหัวใจชนิดต่างๆเนี่ยเกิดจากเซลล์หัวใจเราอ่ะขาดพลังงาน อันเนื่องมาจากว่าระดับ CoQ10 ในเซลล์หัวใจลดลงค่ะทำให้เซลล์หัวใจผิดปกติแล้วก็จะนำไปสู่โรคหัวใจต่างๆในภายหลังการบำบัดโรคหัวใจในแบบแพทย์ทางเลือกก็เลยเป็นการเพิ่มระดับพลังงานค่ะในระดับเซลล์ทำให้เซลล์หัวใจเนี่ยมีพลังงานเพิ่มขึ้นโดยการที่ให้ผู้ป่วยเนี่ยรับประทาน CoQ10 แล้วก็ L-Carnitine ควบคู่กันไปค่ะโดยที่ขนาดรับประทานของ CoQ10 อยู่ที่ 30 มิลลิกรัมจนถึง 150 มิลลิกรัมต่อวันขึ้นกับระดับอาการที่เป็น ส่วนขนาดรับประทานของ L-Carnitine เนี่ยเริ่มตั้งแต่ 500 มิลลิกรัมไปจนถึง 3,000 มิลลิกรัมต่อวัน
เราได้มาชัดเจนแล้วนะคะดร.ยุ้ยบอกเลยค่ะว่าเป็น L-Carnitine ทีนี้จากงานวิจัยที่คุณยุ้ยดร.ยุ้ยศึกษามาแล้วก็เอาข้อมูลมาให้เราเนี่ยนะคะคนที่เป็นโรคหัวใจและ โรคหลอดเลือดเขาต้องกิน CoQ10 และ L-Carnitine เนี่ยนานเท่าไหร่ถึงจะได้ผลคะ
ยุ้ยก็จะแบบตอบเป็น ทฤษฎีก่อนนะเราจะบอกว่านานเท่าไหร่ก็คือกล้ามเนื้อหัวใจค่ะของคนที่เป็นโรคหัวใจชนิดใดก็ตามเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่ขาดพลังงานอย่างรุนแรงค่ะเมื่อมีการให้ CoQ10 กับ L-Carnitine ทดแทนผู้ป่วยจะมีอาการที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาไม่กี่วัน มันขึ้นเกี่ยวกับว่าเดิมมันบกพร่องขนาดไหนพี่เปิ้ล
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยในคนที่บกพร่องไม่มากเนี่ยการที่เราเติม
ม
CoQ10 กับ L-Carnitine เนี่ยผลจะเกิดขึ้นในระยะเวลาแค่ไม่กี่วันค่ะเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจของวงการแพทย์เนื่องจากว่าการเปลี่ยนแปลงในระดับพลังงานจะเห็นผลชัดเจนตั้งแต่ระยะสั้นระยะสั้นก็คืออย่าง CoQ10 อมใต้ลิ้นเนี่ย พี่เห็นผลเลย แบบนี้ค่ะอย่างที่ญี่ปุ่นทำอะไรเงี้ย
อืม ค่ะจริงๆแล้วคือไม่นานนะคะ
ใช่ค่ะจากนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
พอระดับพลังงานเปลี่ยนไปคนไข้อาจจะลุกขึ้นมานั่งได้ทำนู่นทำนี่ได้ ถัดไปเนี่ยประมาณสัก2 สัปดาห์เนี่ย จะลองเจาะเลือดก็ได้ค่ะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับเคมีเช่นค่าอักเสบต่างๆของหัวใจอะไรอย่างเงี้ยและ
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ย ระดับกายภาพก็จะเปลี่ยนแปลงไปค่ะอย่างเช่นหัวใจโตก็จะมีขนาดหัวใจที่เล็กลงได้อย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเกิดผู้ป่วยโรคหัวใจเนี่ยรับประทานโคคิวเทนกับแอลคานิทีนต่อเนื่องเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 1-3 เดือน จะเห็นผลของการตรวจร่างกายทั้งขนาดหัวใจคลื่นไฟฟ้าหัวใจและ เส้นเลือดหัวใจค่ะที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างชัดเจน
ฟังแล้วพี่ก็ค่อนข้างสบายใจนะคะแทน ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่าคนที่ท่านที่ป่วยอยู่นะคะในเรื่องโรคหัวใจและหลอดเลือดมีตัวช่วยแล้วนี่พี่อยากถามดร.ยุ้ยค่ะว่าในกรณีที่ เรายังไม่ทราบนะคะไม่ได้ไปตรวจแล้วก็ยังไม่ได้ถูกระบุว่าเป็นโรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือดแต่เราหายใจไม่สุดอะค่ะหายใจได้ตื้นๆไม่สุดอย่างนี้ค่ะคือ L-Carnitine กับ CoQ10 สามารถช่วยได้ไหมคะ เพราะว่าอันนี้พี่ถามถึงตัวพี่เองด้วยค่ะถามเผื่อคุณผู้ชมด้วย
พี่เปิ้ลเป็นพวกหายใจตื้นใช่ไหม
ค่ะหายใจตื้นแล้วเหนื่อยค่ะมันทำให้เราเหนื่อย
พี่จะบอกว่าผู้ป่วยอีกกลุ่มหนึ่งเลยค่ะที่ใช้ในการบำบัดโดยโคคิวเทนอย่างได้ผลก็คือกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการหายใจตื้น
อ๋อค่ะ
หายใจไม่สุด เขาเรียกว่า short breath อย่างเงี้ยค่ะผู้ป่วยจะรู้สึกว่าหายใจลงไปมันไม่สุดและผู้ป่วยจะมีอาการเหมือนกับ
อ๋อ
ถอนหายใจอยู่ตลอดเวลา
ใช่ใช่พี่ถอนหายใจเดี๋ยวก็เฮือกเฮือกคนข้างๆก็พลอยกลุ้มใจไปด้วยถอนหายใจบ่อย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันเกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจ ส่วนล่างอะค่ะ ทำงานคลายตัวไม่เต็มที่ค่ะ
อืม
ถ้าผู้ป่วยได้รับโคคิวเทนเข้าไปเนี่ยผู้ป่วยจะมีอาการดีขึ้นอย่างชัดเจนก็จะแบบเลิกนั่งถอนหายใจแล้ว
โอ้ยงั้นพี่มีที่พึ่งละ
แม่พี่กลุ้มใจนะ
นะคะ ค่ะไม่งั้นกลุ้มใจค่ะมีที่พึ่งแล้วโคคิวเทนนะคะนอกจากโคคิวเทนและ L-Carnitine นะคะซึ่งป้องกันโรคหัวใจและโรคหลอดเลือด ในระดับพลังงานแล้วเนี่ยเรายังมีสารอื่นๆที่เราจะสามารถใช้ป้องกันการเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีแน่นอนพี่ นอกจากโคคิวเทน L-Carnitine ยังมีแร่ธาตุสำคัญอีกชนิดหนึ่งค่ะซึ่งสำคัญกับการหดและก็คลายตัวของกล้ามเนื้อหัวใจค่ะได้แก่แร่ธาตุแมกนีเซียมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยควรรับประทานคู่กับแคลเซียมเพราะว่าแคลเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ยมันจะทำงานร่วมกันค่ะในการควบคุมการหดและคลายตัวของกล้ามเนื้อต่างๆในร่างกายซึ่งเราแนะนำในผู้ป่วยโรคหัวใจชนิดต่างๆด้วย
ชัดเจนเลยนะคะมีโคคิวเทน L-Carnitine และแมกนีเซียมนะคะทีนี้
ซึ่งควรทำงานร่วมกับแคลเซียม
ค่ะควรทำงานร่วมกับแคลเซียมด้วยนะคะแต่ว่าใน3ตัวเนี่ยเรามีสูตร
ใช่
L-Carnitine ซึ่งชื่อเต็มของเขาเนี่ยนะคะคือ L-Carnitine plus magnesium creatine นะคะ L-Carnitine plus magnesium creatine ซึ่งเราได้ใส่รวมกันเลยนะคะกับแมกนีเซียมด้วย
ใช่ค่ะ เป็นแมกนีเซียมครีเอทีนซึ่งครีเอทีน
นี่อยู่ ในนี้แคปซูลเดียวกันเลยเนี่ยนะคะ
ใช่ครีเอทีนช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรง
นะคะนี่ก็สะดวกเลยค่ะเพราะว่าอยู่ในแคปซูลเดียวกันเรารวมไปถึง 3 สารแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยกันหรือผลิตภัณฑ์โทรเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะที่ Line @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาต่อกันในเบรกที่ 2 กับเรื่องสำคัญสำคัญที่รออยู่สักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip CoQ10 มีความสำคัญอย่างยิ่งกับเซลล์หัวใจ หากไม่มี CoQ10 เซลล์แต่ละเซลล์จะไม่สามารถหายใจได้เลย ร่างกายของเราจะไร้ซึ่งพลังงานขับเคลื่อนโดยสิ้นเชิง หากระดับ CoQ10 ในเซลล์ต่ำกว่า 25%เซลล์นั้นจะตาย หากระดับ CoQ10 ในกล้ามเนื้อหัวใจต่ำกว่า 25%หัวใจดวงนั้นจะหยุดทำงาน